ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงมองไปยังผงสมุนไพรที่ผสมเข้าด้วยกันขณะที่มันกำลังควบแน่นเป็นเม็ดยาโอสถเสียงที่น่าหวาดกลัวแหวกผ่านอากาศพร้อมกับคลื่นปราณระเบิดออกมาจากเตาปรุงยาเฉินเซี่ยง ถอยหลังอย่างรวดเร็วพร้อมจ้องไปยังฝาเตาปรุงยาที่หล่นลงด้วยท่าทางตกใจบัดซบเตาปรุงยาระเบิดเจ้าเป็นอะไรไหมซูเหมยเหยากล่าวถามด้วยท่าทางไม่ใส่ใจเล็กน้อยขณะที่นางกำลังหวีผมอยู่ข้าไม่เป็นไร เฉินเซี่ยงกล่าวตอบขณะที่กำลังพยายามควบคุมลมหายใจเมื่อลมหายใจสงบลงจึงเริ่มตรวจสอบเตาปรุงยาเพื่อดูว่ามีส่วนไหนที่เสียหายบ้างโชคยังดีที่มันไม่เป็นอะไรซูเหมยเหยายิ้มบางขณะที่นางกล่าวให้กำลังใจ ถ้าเช่นนั้นสกัดกลั่นเม็ดยาต่อเถิดย่อมเป็นธรรมดาที่จะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นเมื่อเห็นรอยยิ้มที่งดงามและทรงเสน่ห์ของซูเหมยเหยาฉากแห่งความล้มเหลวที่ปรากฏอยู่ในความคิดของเฉินเซี่ยง พลันหายมลายไปสิ้นเมื่อเริ่มสงบลงแล้วเขาใช้เวลาพักผ่อนครู่หนึ่งแล้วจึงนำสมุนไพรออกมาเพิ่มหนึ่ง สองและสามชั่วยามผ่านไปเฉินเซี่ยงผิดพลาดในขั้นตอนสุดท้ายอีกครั้ง แต่โชคดีที่เตาปรุงยาไม่ได้ระเบิดดังเช่นครั้งก่อนเฉินเซี่ยงถอนหายใจพลางกล่าวการสกัดกลั่นนี้ช่างยากเย็นแสนเข็ญข้าเหลือสมุนไพรเพียงชุดเดียว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าข้าเลือกเพียงโอกาสเดียวเท่านั้นที่จะทำให้สำเร็จเมื่อเห็นเม็ดเหงื่อผุดขึ้นบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่นของเฉินเซี่ยงซูเหมยเหยาเดินเข้ามาหาพร้อมนำผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆซับเหงื่อบนใบหน้าของเขานางกล่าวหนุ่มน้อยข้าอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลไปเมื่อตอนที่ข้าสกัดกลั่นเม็ดยาชำระไขกระดูกข้าทำเตาปรุงยาระเบิดตั้งหลายครั้งเจ้าทำได้ดีแล้วตามการประเมินของข้า อาจเป็นไปได้ว่าเจ้าต้องพยายามอย่างน้อยก็มากกว่า ยี่สิบ ครั้ง เมื่อจ้องไปยังดวงตาอันทรงเสน่ห์ของซูเหมยเหยาเฉินเซี่ยงกลายเป็นประหม่าในทันทีความงดงามอันย้ายวนของนางทำให้เฉินเซี่ยงใจต้น ทันใดนั้นภายในความคิดของเขาปรากฏภาพเปลือยเปล่าของนางซึ่งถูกแผดเผาด้วยไฟราคะอะไรนะยี่สิบครั้งข้าจะไปทำเช่นนั้นได้อย่างไรข้าไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นเฉินเซี่ยงกล่าว เขาสั่นศีรษะขณะกำลังพยายามเพ่งสมาธิและขจัดภาพอันเป็นสิ่งรบกวนที่กำลังลอยยวนไปเวียนมาภายในความคิดของเขาราวกับอ่านความคิดของเฉินเซี่ยงออกซูเหมยเหยาทำท่าทางน่ารักพร้อมสั่นหน้าอกของนางเล็กน้อย หนุ่มน้อยหากเจ้าคิดจะจินตนาการกับข้าข้าก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะแต่อย่าได้คิดเช่นนั้นกับศิษย์พี่ของข้าเชียวละไม่เช่นนั้นเจ้าอาจจะประสบกับหายนะก็เป็นได้เพียงแค่คิดถึงเป่ยอยู่อยู่ ผู้งามสง่าและเต็มไปด้วยความกระหายเลือดพร้อมทั้งปราณที่โหดเหี้ยมภาพการสังหารที่โหดร้ายทารุณพลันแล่นเข้ามาในความคิดของเฉินเซี่ยงเขาหัวเราะออกมา เขารู้สึกว่าตนโง่เขลาและไม่กล้าที่จะจ้องมองไปยังหน้าอกเนียนนุ่มคู่งามของซูเหมยเหยาอีกครั้งรอยยิ้มสะพรั่งเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจปรากฏขึ้นบนในหน้าซูเหมยเหยาหลังจากนั้นเฉินเซี่ยง ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วยามในการพักผ่อน ในระหว่างนั้นเขาได้ฟังซูเหมยเหยาเล่าประสบการณ์การปรุงเม็ดยาชำระไขกระดูก หลังจากเขาพักผ่อนเต็มที่เขาจึงเริ่มสกัดกลั่นเม็ดยาอีกรอบ และในครั้งนี้เฉินเซี่ยง สามารถสกัดกลั่นเม็ดยาได้เร็วขึ้น เขาใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วยามครึ่ง ก็ได้เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือการควบแน่นเม็ดยา ดวงตาของซูเหมยเหยาเป็นประกายขณะที่นางจ้องมอง เฉินเซี่ยงในความเห็นของนาง เป็นไปไม่ได้ที่เฉินเซี่ยงจะสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาชำระไขกระดูกได้เร็วขนาดนี้ แต่เขาก็ทำสำเร็จ ดังนั้นซูเหมยเหยาจึงอดชื่นชมพรสวรรค์ของนักปรุงยาน้อยๆคนนี้ไม่ได้นางสามารถมองเห็นอนาคตที่น่าอัศจรรย์ต่างๆนานาของเฉินเซี่ยงอีกทั้งนางยังคิดว่าในอนาคตเฉินเซี่ยงอาจจะก้าวล้ำพวกนางไปอย่างแน่นอน ท่านพี่เราไม่ได้ตัดสินใจผิดที่ให้เส้นชีพจรศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราแก่เขา บุรุษผู้นี้จะไม่ทำให้เราผิดหวัง ซูเหมยเหยาส่งกระแสจิตหาไปอยู่อยู่ที่อยู่ภายในแหวนด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ก็แค่ดีกว่าที่คิดไว้เป่ยอยู่อยู่กล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา แต่ซูเหมยเหยาสามารถสัมผัสถึงร่องรอยของรอยยิ้มที่หาได้ยากยิ่ง ไม่นานหลังจากนั้นเฉินเซี่ยงลืมตาขึ้นเขาประคองฝาเตาปรุงยาพร้อมกับค่อยๆเปิดออกอย่างตื่นเต้นหลังจากเห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน เขามองไปทางซูเหมยเหยาด้วยความยินดี พี่เหมยเหยาข้าทำได้แล้ว ข้าสกัดกลั่นเม็ดยาชำระไขกระดูกได้แล้ว เป่ยอยู่อยู่กลับออกมาจากแหวนในตอนนั้นดวงตาของนางเต็มไปด้วยความประหลาดใจระคนความสุขเช่นเดียวกันกับซูเหมยเหยานางฝากความหวังของพวกนางทั้งหมดไว้กับเฉินเซี่ยง และหลังจากได้เห็นระดับพรสวรรค์ตามธรรมชาติของเขาแล้ว พวกนางจึงมีความสุขอย่างมากโดยทั่วไปแล้วมีเม็ดยาชำระไขกระดูกสามเม็ดในการสกัดกลั่นหนึ่งครั้งแต่เฉินเซี่ยงสามารถสกัดกลั่นได้เพียงสองเม็ด โดยเขาใช้เวลาไปเพียงหนึ่งวันในการสกัดกลั่นพวกมันเท่านั้น ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ทำให้สามารถบอกได้เลยว่าเขาคือผู้มีพรสวรรค์เยี่ยงไร ผู้ที่สามารถทำให้สำเร็จได้นั้นมีเพียงคนที่มีพรสวรรค์อย่างมากเท่านั้น การกระทำของเฉินเซี่ยงที่แสดงออกมาเช่นนี้เขาไม่ได้มีเพียงความสามารถ แต่ยังมีการรับรู้ที่ผิดธรรมดาที่สามารถรับรู้การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆระหว่างกระบวนการควบแน่นเม็ดยา หลังจากพยายามเพียงไม่กี่ครั้ง ด้วยการรับรู้นั่นเฉินเซี่ยง จึงสามารถทำให้มันสำเร็จได้ด้วยการปรับแต่งสิ่งสำคัญต่างๆให้เหมาะสมซูเหมยเหยาขยี้ผมเฉินเซี่ยงดวงตาทรงเสน่ห์ของนางมองไปยังเฉินเซี่ยงพลางยิ้มแล้วกล่าวดีมากเจ้าเด็กน้อยเจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวัง เมื่อได้ยินซูเหมยเหยากล่าวเช่นนั้นเป่ยยูยูเองก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วยสายตาที่เย็นชาของนางนุ่มนวลลงอย่างมากเมื่อได้ยินสาวงามล่มเมืองทั้งสองยกย่องเขาด้วยความสนิทสนมในใจของเฉินเซี่ยงจึงเต็มไปด้วยความภูมิใจแม้ว่าครั้งนี้เขาจะทำสำเร็จแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะสำเร็จทุกครั้ง โดยที่ไม่ยินยอมให้ความภูมิใจมาเป็นตัวถ่วงความแน่วแน่เขาต้องการสกัดกลั่นเม็ดยาอีกสักเล็กน้อยก่อนที่จะจากห้องใต้ดินแห่งนี้ไปขณะที่เขาจากไปหญิงสาวนางหนึ่งผู้สวมใส่กระโปรงสีม่วงกำลังนั่งอยู่ในตึกเล็กๆปรากฏขึ้นในสายตาของเขานางมีบรรยากาศที่สูงส่งและมีลักษณะที่สวยงามในตอนนั้นจิตใจของเฉินเซี่ยงกลายเป็นว่างเปล่าขณะที่เขาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสับสนเซี่ยนเซี่ยนเหตุใดเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ ซู่เซี่ยนเซี่ยนมองเฉินเซี่ยงพร้อมกล่าวอะไรกันข้าจะมาหาท่านไม่ได้หรือท่านเองก็เป็นผู้ใหญ่แล้วท่านควรจะเป็นผู้ที่มาหาข้ามิใช่หรือทำไมต้องเป็นข้าที่มาหาท่านทุกครั้งพึ่ม นี่เป็นเรื่องที่ทำให้ข้ากลายเป็นตัวตลกในสายตาของคนอื่นเฉินเซี่ยงเกาศีรษะด้วยความลำบากใจไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการไปหาซู่เซียนเซียนแต่เขาต้องการฝึกปรุงยาเป็นก่อนเขาเดินทอดน่องไปหาซู่เซียนเซียน พร้อมกับใช้มือของเขาลูบใบหน้าของนางเบาๆใบหน้าของนางพลันเปลี่ยนเป็นแดงระเรื่อยราวกับผัดแต่งใบหน้าซู่เซียนเซียนข้าขอโทษเจ้าจริงๆข้ายุ่งกับการปรุงยาโปรดรับนี่แทนคำขอโทษของข้า เฉินเซี่ยงนำกล่องใบเล็กที่ประกอบไปด้วยเม็ดยาสีดำสองเม็ดออกมานี่เป็นเม็ดยาชำระไขกระดูกเม็ดเดียวกันกับที่เขาเพิ่งสกัดกลั่น ซู่เซียนเซียนเปิดกล่องออกพร้อมตะโกนเบาๆเม็ดยาชำระไขกระดูก พี่เสี่ยวเซี่ยง ท่านสกัดกลั่นมันด้วยตนเองหรือ เฉินเซี่ยงยิ้มพร้อมกล่าวว่า ข้าบังเอิญสกัดกลั่นมันได้เพราะความโชคดี ตอนนี้ข้ามีวัตถุดิบไม่มากนักและข้าเพิ่งยังต้องการจัดเตรียมซื้อหามาเพิ่ม แต่อย่างว่าจุดเม็ดยาวิญญาณเป็นของตระกูลเหยาไปแล้ว ถ้าข้าไปซื้อวัตถุดิบที่นั่นข้าคงต้องจ่ายในราคาสูงกว่าท้องตลาดหลายเท่านัก เซียนเซียนเจ้าพอจะช่วยข้าซื้อหาสมุนไพรเหล่านี้ได้หรือไม่ ซู่เซียนเซียนก้มศีรษะลงพร้อมกับครุ่นคิดอย่างจริงจัง ท่าทางและใบหน้าของนางเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดขณะที่นางกล่าวอย่างจริงจัง แน่นอนแต่พี่เสี่ยวเซี่ยง ท่านสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาชำระไขกระดูกด้วยอายุเพียงเท่านี้ มันน่าอัศจรรย์เกินไปแล้ว นางเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นกระซิบพร้อมกล่าวต่อว่า พี่เสี่ยวเซี่ยงท่านสามารถเข้าสู่นิกายผู้ฝึกตนได้ในภายหลัง และมีแนวโน้มว่าท่านจะบรรลุจุดสูงสุดของนักสู้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าพร้อมกล่าว ข้าก็ตั้งใจไว้เช่นนั้น แต่ตอนนี้ข้ายังแข็งแกร่งไม่มากพอเซียนเซียนมีนิกายไหนมาเชื้อเชิญเจ้าหรือไม่ นางถอนหายใจพร้อมกล่าวตอบมันไม่ใช่นิกายแต่เป็นคนผู้หนึ่งนางเป็นผู้มีพระคุณของพวกเราตระกูลสู้นางชื่นชมในตัวข้าและต้องการให้ข้าเป็นศิษย์ของนางนางดูเหมือนจะเป็นสมาชิกของนิกายผู้ฝึกตนที่ไหนสักแห่ง แต่นางไม่ได้กล่าวอะไรไว้มากมาย ข้าจะติดตามนางไปในเร็วๆนี้ สู้เซียนเซียนหยุดกล่าวด้วยความกลัว มันไม่สำคัญหรอกนั่นเป็นเป้าหมายของนักสู้ทุกคน ไม่ว่าช้าหรือเร็วข้าก็ต้องไปอยู่ดี เฉินเซี่ยงกล่าวขณะที่นำเงินหนึ่งหมื่นเหรียญวิญญาณส่งให้กับสู้เซียนเซียนเพื่อฝากซื้อสมุนไพรต่างๆเมื่อรับเงินมาจากเฉินเซี่ยงแล้วสู้เซียนเซียนกล่าวเม็ดยาชำระไขกระดูกใช้กับข้าไม่ได้ในตอนนี้ เช่นนั้นข้าจะช่วยท่านเอามันไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนสมุนไพรที่ท่านต้องการ พี่เซาเซียงรอข้าข้าจะกลับมาให้เร็วที่สุดหลังจากสู้เซียนเซียนจากไปเฉินเซี่ยงรีบไปอาบน้ำหลังจากอาบน้ำเสร็จ สู้เซียนเซียนก็กลับมาพร้อมด้วยหญิงสาวทรงเสน่ห์ในชุดคลุมสีขาว ถ้าเฉินเซี่ยงไม่ได้พบไปอยู่อยู่และซูเหมยเหยามาก่อน เขาคงตกหลุมรักหญิงสาวคนนี้อย่างง่ายดาย สาวงามวัยกลางคนที่มาพร้อมกับสู้เซียนเซียน มีใบหน้ารูปไข่ไร้ซึ่งเครื่องประทินโฉมใดๆผิวของนางขาวซีดและละเมียดละไม ที่สำคัญนางไม่ได้ด้อยไปกว่าสู้เซียนเซียน นางเดินมาหาเฉินเซี่ยงพร้อมด้วยรอยยิ้มและดวงตาที่ราวกับหงส์รูปร่างลักษณะของนางสง่างามการไหลเวียนของพลังในดวงตาของนางก็ลึกล้ำ ผู้คนอาจสามารถเข้าใจผิดได้ง่ายว่านางเป็นเทพธิดาที่มีอำนาจยิ่งใหญ่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ